เฝ้าไว้นะกางเกงเนี่ยฮะ กางเกง เชื่อไหมว่า กางเกงถ้ามันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา ไปเลย ไปร้านกลางเมื่อไปตลาดนัดกับ ลูก ไปตลาดนัดกับพี่กันมา กางเกง ขาไปนุ่งขาสั้นไป ขากลับก็ได้กางเกงตัวนี้มา ถามว่าตัวเท่าไหร่ สามสิบบาทจ้า สามสิบบาทจ้า มันอยู่ตา มันอยู่กางเกงของเรา มันก็จะเป็นของเรานะ ใส่พอดีเป๊ะ นะ มันก็กางเกงใหม่ กางเกงใหม่ ลองไปหาดูมันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ย ป้ายก็ยังออก นิ่มก้นมาก ใส่แล้วนิ่มมาก ปั่นจักรยานนิ่มมาก เบอร์จิบจี เบอร์จิบจี สามสิบบาทจ้า ได้ในราคาสามสิบบาท อายไหมจ๊ะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ของของเราก็เป็นของเรา ปกติมันก็เป็นราคาหลายตังค์แล้วนะ ต้องใช้แบงค์ร้อยซื้อนะเนี่ย กางเกงผ้าแบบนี้ อยู่ที่เราเลือกนะ อยู่ที่เราเลือกของเรามันก็จะเป็นของเรา ที่เราอธิษฐานไว้ว่า จะไม่ใช้เงิน แต่ก็ต้องมีเงินในกระเป๋าดิ ใช่ไหม อันนี้อันเนี้ยของใหม่เลยจ้า แม่ค้าขยันขยอน่าดู เอาไปเลย เอาไปเลย ลองเลย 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 โอ้โห ก็ เกรงใจแม่ค้านะแม่ค้าบอกลองเลย ลองเลย ประเดิมให้หน่อยจ้า ประเดิมให้หน่อย ลองเลยก็ อ้าว ถ้าสวมได้ ถ้าใส่ได้ก็เอาไปเลย ถ้าสวมได้ก็ไม่ถอด ก็สรุปแล้วก็คือมันเป็นของเรา กางเกงใหม่นะ ในราคาสามสิบบาทจ้า <laughs> เก็บแบงค์ห้าร้อยกลับบ้าน นะจ๊ะ คนเรา คำว่าคนรวยคนจนคืออะไรไม่รู้ ตั้งแต่เล็กจนโต เงินในกระเป๋าเราก็คือกระเป๋าเรา เงินในกระเป๋าคนอื่นไม่รู้ แต่กระเป๋ากูจ่ายได้ไม่อั้น <laughs> เท่านั้นเอง ไม่โกงไม่กิน ไม่เกินคนชั่ว ก็ใช้ได้แล้ว อ่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก กุ้งตัวละพันยังกินมาแล้วเลย จ่ายแบงค์พันได้กินกุ้งตัวเดียวอ่ะ คิดดู ไปนั่งกันเป็นโต๊ะ ไข่เจียวจานละสองพันครับ จ่ายมาแล้ว นับภาษาอะไร เพราะฉะนั้นเวลาไปนั่งกินกับใคร ต้องประมาณตัวเอง มีตังค์ในกระเป๋า คนเราไว้ใจใครไม่ได้หรอก แม้แต่ตัวเอง แม้แต่ตัวเองใช่ไหมลูก แม้ไม่ลูก สัจธรรมของชีวิตเลยใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเพราะว่าเฝ้าให้ดีนะ เฝ้าให้ดีนะ เดี๋ยวจะพาไปวัด <laughs> วัดระยะทาง ขาเขอหัวเข่าโอเคแล้ว เดี๋ยวจะไปปทุมละ จะไปปทุมละ ขาโอเคใช้ได้แล้ว อืม ร่างกายพร้อม วัดระยะไกล เจ็ดสิบโล ยี่สิบโล โอเคแล้วล่ะ หนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวจะไประยะเจ็ดสิบโล ว่าไงจ๊ะ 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 หนูอยู่ในกรง หนูอยู่ในกรงได้แล้ว เป็นชั่วโมงชั่วโมง หนูอยู่ในกรงโดยไม่เครียด ไปไหนต้องเอาไปด้วย มาฝึกออกข้างนอก อาทิตย์หนึ่งแล้ว แก้วอยู่ได้แล้ว แก้วอยู่ในกรงเล็กได้แล้ว ฮะ ใช่ปะ ใช่ปะลูก คนเรามันต้องฝึกกัน ไม่ฝึกไม่ได้ เดี๋ยวไหลไปกับความตื่นเต้น <laughs> ออกถนนได้ยินเสียงรถก็ไม่มีปฏิกิริยาแล้วกลับมากลางคืน โอ้ สองสามวันแรกกลับมาแก้วนอนแบบ อื้อหือ นอนดีจริงๆ นอนไม่ขยับเลย เพลีย ไม่เคยโดนลม ไม่เคยโดนแดด เยอะ นี่นี่นี่ เริ่มปรับตัวได้แล้ว เริ่มปรับตัวได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปบึงคำผอยกัน สี่สิบโลหรือเปล่า ไปกลับ ไปกลับแปดสิบ ครับ ครับ เตรียมกางเกงไว้ เกงตัวใหม่จะไป เกงขายาว เดี๋ยวไปซื้อตาห่าน เพื่อ อ่า เฝ้าไว้ให้ดี เฝ้าไว้ให้ดี ดูดิคนเรา เงินมีไม่ต้องรีบใช้ ดูตั้งตั้งแต่รู้สึกตั้งแต่ มีความรู้สึกว่าตั้งแต่รักตัวเองนี่ ชิลๆขึ้นชีวิตชิลๆขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่ กลายเป็นคนใจร้ายในสายตาคนอื่นก็ช่างมัน ช่างมันฉันไม่แคร์ ถ้าเป็นคนดีแล้ว กระเป๋าเหี่ยวแน่ ควักตลอดก็ ยอมเป็นคนเลวในสายตาเธอ ใช่ไหม ยอมเป็นคนเลวในสายตาเธอ มันดีเด้อค่ะ ดีจ้าดีจ้า ครับ ว่าไงจ้า แก้วจ๋าแก้วจ๋าแก้วจ๋า ครับ เวลาซื้อไปซื้อเสื้อผ้า หัดดู สมัยวัยรุ่นสมัยซื้อรองเท้าแจกเนี่ยรองเท้าเทวินใคร ใคร รู้จักบ้างเทวินสกอร์เนี่ยสกอร์ออกใหม่ๆเนี่ยแหมใจจะขาดเลยคู่เราเป็นพัน เนี่ย ไปวัดหาย กลับมาก็ต้องซื้อให้เหมือนเดิมนะ ซื้อซื้อซื้อให้เหมือนเดิม <laughs> ซื้อให้เหมือนเดิมไม่งั้นโดนว่าโง่ โง่จริงๆอ่ะ <laughs> หาย รุ่นรุ่นสมัยสกอร์ สกอร์ฮิตใหม่ๆ เทวินชอบซื้อรองเท้าเทวิน เป็นพันธมิตรกับ เป็นพันธมิตรกับเซลล์เขาจะลดให้ในราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อรองเท้าเนี่ยเอาไปให้แม่ แม่ก็แจกคนแก่ๆได้ใส่เทวินกันทั้งนั้นแหละ ก็เทวินเป็นพันคู่ แจก ตอนนี้เลยแบบเดินแบบมีความรู้สึกว่าตัวเอง เดินไปไหนไม่ ไม่ติดขัด ทำบุญอะไรก็จะได้อย่างนั้นสวัสดีจ้าแค่นี้ก่อนบ่นไปเรื่อยเข้ากางเกงไว้นะจ๊ะ